พี่น้ำครับ เมื่อกี้ผมคุยค้างไว้ แต่ว่าพอดีโปรแพทเดินขึ้นมาเลยไปที่โปรแพทก่อน action แต่จริงๆแล้วที่สำคัญแห่งนี้ครับก็คือ
อืม
KBSC เป็นสนามที่ยาวที่สุดในประเทศไทยที่ระยะอยู่ที่ แปดพัน
เจ็ดสิบห้า หลา
เจ็ดสิบห้า หลาอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้คือสโลแกนนี้เราเอามาบนโลโก้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าจะ confirm ว่าอันนี้คือคอร์สที่ยาวที่สุดในประเทศไทยจริงๆ และในเอเชียด้วยนะจริงๆแล้ว
เอ่อ ไม่ ยังไม่ครับ
ยังไม่มียาวกว่านี้อีกเหรอครับ
ใช่ครับมีของที่เมืองจีนครับ
อ๋อ คอนเซปต์นี้ได้แต่ใดมาครับ แปดพันเจ็ดสิบห้า หลา
คือตั้งแต่คนออกแบบเลยนะครับคุณคาโต้ซังเนี่ย
ครับ
ก็ได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วตอนที่
อืม
ที่ท่านได้ออกแบบอะนะครับ ท่านก็บอกว่า
ครับ
เอ่อ อีกไม่นานเนี่ย เรื่องของระยะเนี่ย มันจะต้องมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น driver
เทคโนโลยีต่างๆ
ใช่
ลูกกอล์ฟเอง
ใช่ถูกต้อง
อืม
รองเท้าตีกายังมีเลยถุงมือตีกายังมีเลย
อืม อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของวิชาการ
ครับ
อ่า ครับ ที่คนไปร่ำเรียนมาก็สามารถที่จะพัฒนาให้วงการกอล์ฟไทย
อืม จริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เทคโนโลยีของด้านที่เรียกว่าเอาไม้หน้าเด้งแล้วกัน เมื่อก่อนมีไม้หน้าเด้งแบบเต็มๆที่ยังสามารถเอามาใช้แข่งได้ด้วย
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าแรกที่ผลิตออกมา เพราะฉะนั้นมุมมองอุตสาหกรรมตรงนั้นเนี่ยคุณกาโต้มองเห็นหมดแล้วล่ะว่าอนาคต โอ้โห อุปกรณ์เทพทุกอย่างเทพหมดคนบิวอัพร่างกายออกมาได้
ครับ
ไกล เพราะฉะนั้นระยะ เจ็ดพัน กว่าหลาหรือ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด ปีที่แล้วอ่ะไม่พอละ
ใช่แล้ว
แปดพันเจ็ดสิบห้า หลา แต่ว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าเราก็ยังมีศักยภาพไม่ถึงตรงนั้นในบางส่วน แต่ล่าสุดทัวร์นาเมนต์ที่ลงที่ออลไทยแลนด์ทำให้เห็นแล้วว่าศักยภาพคนไทยเนี่ยแหละทำได้
ใช่ ใช่
ทำได้จริงๆ
ใช่
เกือบ ยี่สิบ under
ใช่ สิบหก
แปด
under นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่กับระยะนี้ครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่าต่อไปที่นี่ผมมองไปข้างหลังเนี่ยมีพื้นที่ต่อไปอีก
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าวันหนึ่ง แปดพันเจ็ดสิบห้า หลากลายเป็นสนามที่คอร์สระยะปกติหรือว่าไม่ได้เป็นคอร์สที่ยาวสุดแล้วเนี่ย เราสามารถทำยาวขึ้นได้อีก
บวกอีก ห้าร้อย หลาได้ครับ
โอ้โหขนลุกเลย
<laughs>